หนูเป็นคนสวยหนูตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วทุกวันนี้สวัสดีครับพี่อนุสรณ์จากสาวอินพี่สาครสวัสดีจ้าจากพี่มาลีเด้อแม่มาลีสวัสดีครับจากเทอร์โมเด้อสวัสดีพี่มาลีจากสาวอินเด้อสาครสวัสดีครับผมจากไอ้อนุสรณ์น้องเย็นว่าซั่นจาก พี่อนุสรณ์มาลีมาลี หัวใจหัวใจจากพี่สาครเด้อพี่มาลีสวัสดีครับจากอนุสรณ์เด้อว่าซั่นสวัสดีครับคุณอนุสรณ์จากน้องโมเด้อน้องกาน้องกาสวัสดีค่ะจากพี่มาลีเด้อ ค่ะพี่มาลีจ้าหนูหลับแล้วล่ะหนูหลับอยู่พี่ <laughs> น้องปูน้องปูจากพี่มาลีเด้อว่าซั่น <laughs> หัว ไอ้สาครหัวคนนี่นะ <laughs> เมียนเมียนเมียนอ่านชื่อว่าเลยเนาะ เจ้าบ้านเว้าดังอุ้ยสะดุ้งตื่นเลยว่าฉันนอนวิ่นก็บอก คนจะนอนแซ่บๆนี่นะมาพูดเสียงดังสะดุ้งตื่นพี่มาลีสวัสดีครับจากพี่ปู่เด้อแซมมี่สวัสดีครับจากพี่อนุสรณ์เด้อปุ๊ปูจากพี่อนุสรณ์เด้อ น้องอนุสรณ์สวัสดีครับจากพี่มารีนะจ๊ะ ครับผมพี่อนุสรณ์สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะว่าฉัน แซมมี่เปลี่ยนไปแล้วเด้อบานจากครับเป็นค่าเด้อหนึ่งเขา หนึ่งเขาไม่อ่านว่าฉันเนี่ย หืม เขาหนึ่ง มังอามเลย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่ข้าวเหนียวหนึ่ง ไม่ต้องนอน บ่ว่าฉันเด้บ่ว่าฉันบ่ต้องนอนดอกคนผู้ใดก็ห้องถามผู้ใดก็นิ่งสวงอยู่ อืม อย่าอ้างหลาย อย่าอ้างหลายแห้ง แห้ง แห้งอยาก แห้งอยากน้ำนี่ว่าฉันเด้อย่าอ้างหลายแห้งอยากน้ำนี่บ่ อยากอิหยังอยากข้าวเหนียวหรืออยากหยังอยากบักม่วงกวนนั่นบ่ โอ้ยบักม่วงบักม่วงเฮือนสาวอินก็ยังหลายพี่อนุสรณ์จากพี่พรเด้อเสียงเสียงเสียงอยู่ไสเสียง เสียงเสียงอยู่ไสครับเสียงเสียงอยู่ไส ขอเสียงแน่ครับ บัดเถอะ <laughs> หมดเวลาแล้วทำงานทำงานโอเคอ้ายไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน น้องก็สิ ลงลำลาแล้วล่ะ เสียงต้องแงงต้องแงงมาแล้วขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ พี่มารีขอบคุณครับพี่มารีเพิ่นบ่ให้กินนี่แหละ ลงนี่แหละข้อยสิได้กินบาดนี้สิได้ได้เลิกได้ย่ามกินแล้วพี่มารีอย่าฟ้าวกินเด้อน้องอาม พี่พรจ๋าสวัสดีจ้าพี่ปูคนหน้าเขียวไม่เด้อปูก็ได้โอ้ย น้องปูน้องปูทุจ้าทุจ้าสวัสดีครับพี่พรคนสวยบ๊ายบายจ้าสาวอินเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อขอบคุณหลายๆขอบเจอหลายๆเด้อ พี่มารีสวัสดีจ้า มาล่ะเสียงว่าซั่นนี่เสียงมาล่ะว่าซั่นเนี่ย เสียงมาล่ะมาผมบ่ได้ปิดเสียงนี่ล่ะบ๊ายบายอ้ายบ๊ายบายเฮ็ดเวียกครับครับผมน้องก็สิไปคือกันนั่นล่ะ ใกล้แล้ว ทดก่อนจัก สองสามนาทีก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนน้องอิน อย่าเพึ่งไป มาฟังอ้ายก่อนหล่านางเอ้ย คันเจ้าสิไปเฮ็ดเวียก เจ้าอย่าสิลืมห่อข้าว เพราะว่าในกองข้าวนั้น มีหัวใจดวงน้อยๆที่ฮอดเจ้า คิดฮอดเจ้าอยู่เด้ อินเอ๋ย แม่นบ่อ้าย จักแม่นบ่แม่นข้อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ สวัสดีค่ะน้อง สวัส พี่สาครนอนหรือยังน้อตั้งแต่มื้อคืนนี่ <laughs> เฮ็ดงานไปนำหลับไปยังบ่จักพี่มาลี สาวอินสวัสดีครับพี่มาลีนอนแล้วครับว่าซั่นนี่ นอนแล้วครับมาลีว่าซั่นนอนอยู่ได้สามชั่วโมงว่าซั่นตื่นเฮ็ดเวียกอีกแล้ว น้องกาก็ไปหลับได้แล้วนะคะ อืม จ้าลูซี่ bye bye ลูซี่ bye bye thank you so much ลูซี่ bye bye thank you thank you ลูซี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลูซี่โอเค <laughs> อ๋อหลับแล้วเหรอคะ พี่สาครดีแล้วล่ะค่ะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงต่อไป ห่วงสุขภาพค่ะว่าซั่นเด้ บ่ได้บ่ได้เด้เราอืมบ่ได้เด้ เห็นผู้สาวเนี่ยบ่ได้เด้ <laughs> ข้าแต่ฟังพอเว้าว่าซั่นเด้ มีดบาดมือจ้อยนานเป็นได บ่เกี่ยวกันดอกบ่เกี่ยวกับ บ่เกี่ยวกับ ฟังคนเว้าบ่เว้าดอกอีหลีสามันอยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่ <laughs> ตัวเราระมัดระวังพอหรือเปล่า อืม เป็นได ระวังระมัดระวังระมัดระวัง อืม เอลิสาบ่แม่นไปร้อยกินบักม่วงบ่น้อบัดนี้ลูก <laughs> ลงแล้วก็กินได้จ้าน้องอาร์ม <laughs> ผมมาแล้ว